นี่ จับสองอันใช่ปะ
อ่า
แบบว่าเกร็งปีกลงมาเชิดอกขึ้นนิดหน่อยแล้วก็เวลาจับมึงจับแบบบิดๆอย่างนี้
อ่า
แล้วก็ล็อกแขนให้มันตรง นี่ นี่ป่ะเนี่ย
ยังไงวะ
เห็นปะเนี่ยคือมันจะขนาดกันกับพื้นขนาดกันแบบเป็นเส้นตรงอ่ะ เออมาจับ
ให้เหรอ
นี่นี่มานี่ ย่อตัวลง อีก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 เชิดอกขึ้น อีกลงอีกนิดนึง แล้วก็แบบว่ามันเป็นอย่างเงี้ย แบบเนี้ย
นี่
เออแล้วก็ เออ แขนอยู่กับที่แขนนิ่งๆอย่างเงี้ยคือแบบให้มันเหมือนล็อกเอาไว้อะขยับแค่ตรงแบบใช้ตรงนี้ขยับเอา
ใช่ตรงไหน
ใช้แค่แบบส่วนนี้ขยับเอา เออลงอีกลงอีกย่อไปอีก ขยับลงไปอีกลงไปอีกลงไปอีกเออ
เออลงอยู่ไอ้เหี้ย
เออ
สาม สี่
ไกลไกลตั้งข้อศอกอย่างเงี้ยตั้งข้อศอกเงี้ยคือมึงที่มึงทำมึงทำอย่างเงี้ยตั้งข้อศอกมาอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าลองดู อืม
นี่ก็
เออ
ท่านี้ทำยากจังวะ
ใช่ใช่กูเลยให้มึงน้ำหนักเบาๆไง
ถูกปะ
ล็อกล็อกแขนไว้ให้แขนอยู่ที่
อืม
นี่นี่
อ่าฮะ
ล็อกแขนไว้ตั้งฉากให้มันเหมือนแบบมึงกำลังขีดเส้นตรงเนี้ยเห็นปะเหมือนเหมือนขีดที่อะไรเงี้ย ให้มันตรงๆขนานกันไปเว้ย นี่เห็นปะจะเห็นว่าแบบแขนกูจะไม่แบบ ไม่ขึ้นอย่างนี้เลยแต่แบบล็อกเอาไว้ อืม ย่อตัวแบบเหมือนขนาดเกือบขนาดเกือบเก้าสิบ อบแล้วเนี่ย น้องกายเลือดวายเริ่มทำงานเสียวโดนแบนกว่าต้นถอดสาย ฉันคิดเลยท่านี้ฟิน ย่อตัวไปไกลเกือบเก้าสิบเออ ล็อกแขนไว้ ล็อกแขนไว้
มันคือล็อกแล้วใช่ไหม
คือมึงยังไม่ล็อกเลย
ล็อกศอกเหรอ
ล็อกศอกเออล็อกศอกไว้
อ๋อ แบบนี้ใช่ไหม
เออเออ ล็อกไว้
เออ อ๋อปวดว่ะได้อยู่โดนหัวไหล่
เออ เออ
ถูกไหมมันคือหัวไหล่ใช่ไหม
ถูกถูกไม่เป็นไรหลัง อีอี นะครับเราติดตามผมครับจินจิน
ไม่มีอะไรเลย ลงคลิปกับเพิร์บ่อยๆนะครับเราติดตามได้เลย น้องต้นสูงร้อยหกสิบไว้ไอเตี้ย
ร้อยเจ็ดสาม
อ๋อร้อยเจ็ดสามโทษโทษ น้องต้นสูงร้อยเจ็ดสามนะครับ เทรนเนอร์ส่วนตัวใช่ ช่วงพี่ต้นน้องกาย พี่ต้นน้องกาย ถอดเลยกายไม่เอามันไม่มีอะไรดิถ้ามันมีอะไรให้โชว์ก็น่าโชว์หน่อยแต่นี่ไม่มีอะไรให้โชว์ รอกายเล่นก่อน กายต้นสูงเท่าไหร่กายร้อยเจ็ดแปดต้นร้อยเจ็ดสามนะครับ ต้นเป็นเสมอตัวน้อยของกายเอง คือ
กายกูหิวมากเลยอะเล่นเสร็จไปหาอะไรกินกันนะ
กูอิ่ม
เดี๋ยวกูไปหาเอง
ขึ้นมาบนห้องกูแล้วอกไก่ไหม กายออกกำลังกายทุกวันเลยไหมกายแทบไม่ออกเลยนะอาทิตย์หนึ่งออกประมาณครั้งสองครั้ง อืมเวลาที่แบบเพื่อนมากันเลยก็เล่น อย่างน้อยก็ไม่อ้วนนะฮะ
ปีหนึ่งหุ่นฟิต ปีสองวิศวะเจออะไรบวมเบียร์ ผมไม่ได้กินเบียร์นะครับทุกคนปกติ feel แฟนกันสอนกันมา
ไม่ได้กินเบียร์แต่วันนั้นวันนั้นไปเละเลยนะเพื่อน
วันไหน
วันนั้นอะที่ปาร์ตี้ห้องเสร็จอะ
อ๋อ คือเฉพาะวันนั้นแหละแต่ปกติผมไม่ได้กินเบียร์นะ
กูคิดว่าไก่อ่อน
สาวไป
พุ่ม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 
พี่กายมึงไหวไหมเนี่ย
ทำไมอะ
รุดลงให้หมดเลยเสื้อไม่เอาครับทุกคน พี่เราทำอะไร
ต้นคือไหลมันต้องล็อกอยู่กับที่ใช่ไหม
คือมันต้องล็อกแบบอย่างเงี้ยให้มันเหมือนมึง
ล็อก
get ปะมันเหมือนอย่างงี้แต่แค่ขยับ
อ่ะ อ้าวมันนี่หรอ
เออ
มันไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมมันคือแบบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างงี้แล้วก็อย่าไปข้างหลังอันนี้เอาแบบให้มันตรงๆอ่ะมันเหมือนแบบขนานกันอ่ะขนานกับพื้นอ่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมต้น
อืม
อย่างนี้ใช่ไหม
อืมไหน ปัญญาอ่อนดีอ่ะ คิดอะไรกันยังยังครับหิวว่า มีใครใจดีเปย์ค่าด้วย
หิวหิวหิวนายนายกินเขาเนี่ยนายหิวนายกินเขาด้วยนะต้น
เธอไม่รอแน่วิศวะจุฬาไม่อ้วกไม่ได้กลับ ไม่รอดเหรอ ปกติผมไม่กินเบียร์ ผมมีวินัยนะครับทุกคน
ต้นไม่กินเบียร์ครับต้นกินแต่นี้
ใครมีเงิน donate ครับเข้าเจ็ดกับผมว่า
เนี่ย
ปกติออกกำลังกายเองหรือมีเทรนเนอร์
เทรนเนอร์มีมีเทรนเน่อร์เป็นผมเอง
เอ อ ผมผม ผมไม่มีเทรนเนอร์นะครับผมออกเองทั้งหมด แบบว่าดูคลิปอะไรเอาอะไรเอาแบบพวกนั้นใช่
ต้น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  จัดฟันนางยังมึงจัดด้วยเหรอ
มึงเพิ่งรู้
เพิ่งรู้ผมไม่ได้สังเกตมันไม่สำคัญ
ผมเกือบปีแล้ว อยากเล่นต่อไอ้สัส
อะไร อู้อู้อู้ อู้อู้ อู้อู้ โดนขึ้นสู่วานอน ต้น
ฮะ
ขึ้นสู่วานอนกับกูเปล่า
เสือก ไอ้ไกด์มึงเอาน้ำหนักเยอะไป
จะไปเหรอ
เออเอาเอาห้าโลเหมือนเดิม
โอ้ย เหมือน เหมือนให้เด็กทารกเล่นนะมึงดูดิ ดู ต้น มึงดู
ใช่ใช่ใช่
เหมือนเด็กทารกอะ
ใช่ใช่ใช่
กูคิดว่าขวดนมขวดเด็กทารกไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่เล่นไปเล่นไปไอ้สัสถ้ามึงอยากใหญ่เล่นไป
มึงหมิ่นกูอะ มึงคิดว่ากูไม่มีศักยภาพพอที่จะเล่นยังไงวะ
ต่อต่อต้นคืออันไหนเราหาไม่เจอฟิตเนสดูเงียบๆอยู่กันสองคนใช่ครับต้นทำไมน่ารักอย่างนี้ของครับ
อู้
กายเอาให้มันขนาดกับพื้น
ไหน
ย่อตัวเกือบเก้าสิบตอนนี้เลย เออ เอามาให้เร็วนี่ถอยหลังมาเออ ปึ๊บ อ่า เออ เหนื่อยไหมล่ะน้ำหนักแค่นั้นน่ะเหนื่อยไหมอ่ะไอ้เหี้ยเด็กไหมล่ะ หนูสอบคณิตผ่านเพราะความน่ารักของพี่อะค่ะ อุ้ยดีใจด้วยนะครับผมพี่เอ่อแค่น้องแบบว่าสอบ สอบได้เพราะพี่พี่ก็ดีใจมากแล้วผมมากครับคลิปล่าสุดต้นฉันจะเป็นลมมันดีมาก อีอี เป็นไงน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ ยาว คลิปล่าสุดต้นฉันจะเป็นลมมันดีมาก กายต้นเถียงใจขาดค่ะ
ฮะ
คืออะไรอะกายต้นคืออะไรวะ
เขาชิปเปล่า
ไม่คือมันมีต้นกายกับกายต้นคือใครนำหน้ามันจะเป็นทำไมอะ
ไม่เกี่ยวปะ
คือใครนำหน้ามันจะทำไมอะทุกคน <laughs> ช่วยบอกหน่อย
บอกมาได้ไหม
คืออะไรอะต้นกายคือคืออะไรอะ บอกหน่อยได้ไหม จิ้นไง นำหน้าเป็นลุก <laughs> เฮ้ยกายนำหน้าเป็นลุกว่ะ
เชี่ย
ไม่รู้ว่าผมต้องเป็นลุกเท่านั้นผมไม่มีทางรับแน่นอนอะ
กูจะลุกใส่
นำหน้าเป็นลุกเปล่าคะขึ้นชื่อใครก่อนคนนั้นลุกครับ ผมเป็นลุกครับผมเป็นลุกผมผมผมไม่รับแน่นอนอะไม่รู้ว่า ต้นกายหรือกายต้นก็คือได้หมดต้นกายครับ
ไก่ต้มครับ
ก็เหมือนเจมินายโฟร์เนี่ยโฟร์ก็เป็นรับ
ใช่ มึงคือเล่นจากโฟร์จิมนายเหรอ ไป โอ้ย ตบแรงได้แค่นี้เหรอมึงอ่ะ
อ่ะ
ตบแรง
กูตอบจริงนะ
เออเอาดิ
ไม่เอาเดี๋ยวมึงเจ็บเอาแบบ สวัสดีพี่ๆทุกคนครับสวัสดีโฟร์เป็นลุกนะฮะเจมินายโฟร์
วะ มันต้อง
โฟร์เจมินายเจมินายโฟร์
โพสด้วยนะ
หล่อแท้ขอบคุณครับ กายเซนนี้เสร็จเดี๋ยวกูไปขอไปกินข้าวก่อนนะไม่ไหวละ
กินอะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าก๋วยเตี๋ยวอยู่แถวๆนี้หรือไม่ก็ไปกินอกไก่บนห้องมึงก่อนแล้วค่อยไป
เขาบอกกู เขา ถึงเคียที่เล่นอะไร เขาเยี่ยเลยเมื่อกี้เขาหันขึ้นมามองกูเว้ย ฮู้ฮู้ฮู้
สวัสดีกายก็ประมาณนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นเหมือนลิงหลุด <laughs> ก็เหมือนเหมือนมึงลิงเป็นเป็นลิงหลุดอะ
ฮะคืออะไร เอา
ไปต่อต่ออีกคนนึงจะหิว กูหิว
ฮู้ฮู้ฮู้
ไก่ดีเลย ไม่ดิไม่ใช่แบบ เราข้อสอบไว้แกเราข้อ
มันแบบไหนอ่ะ
เราข้อสอบไว้
ให้กูล็อกโอ้ย
เราข้อสอบเราไม่ ปึ๊บ เออ
ล็อกไงวะ
ก็คือมันจะอยู่กับที่อ่ะ เออ
เนี่ยวะ
เออ
เหมือนลิงลงมือตังอะ
ต้นน่ารักงามครับ จนจะกินข้าวกี่โมง รีพายไปตอบไหมครับ กายปะหิว
เฮ้ย นั่นไม่ถึงไหนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กายตัวใหญ่มากกายตัวใหญ่เหรอ
กายปะหิว
กายเขาจะปกติไหมคะ มีคนถามว่ากายเขาจะปกติไหมคะ
กายกายเราหิว
ไพลิน
ไอ้กาย
บายไปแล้วนะ
อะไรไพลินคือ
ไพลินเพื่อนไง
เดี๋ยววะ
ไม่ต้องดูหรอก กายเข้าวิศวะอินเตอร์จุฬานะครับ
ปิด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 หิวข้าว
ไปไปไปต้นหิวข้าว